มาอีกแล้วครับ ดู โอ้จะทำอะไรทีนี้ เราเด็กดื้อ อย่าเห็ดพอ โอ้ย โอ้ย อืม ตกลงหอมใช่ไหมหอมกันได้ไหม หอมอะไรน้ำลายเยิ้มแท้โอ้ย เฮ้ย ไม่ไหวนะแบบนี้ โอ้ เดือเกินไปแล้วเนี่ยแบบนี้ อย่า เว้ย อย่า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 ปล่อยปล่อย เว้ย